สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อมิตซูตัวกลมนะคะ วันนี้อ้อพามาเที่ยวภูเก็ตค่ะอ้ออยู่ที่อำเภอป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลป่าตองค่ะนำรถอะไรมาส่ง วันนี้นำไททันตอนเดียวใส่คอกค่ะ เอาหล่อๆแบบนี้มาส่งที่ภูเก็ตค่ะ วันนี้ลูกค้าเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะ แต่ว่าที่บ้านก็คือทำสวนด้วยก็เลยใช้รถไททันโฟร์วีลตอนเดียวของเราใส่คอกหล่อๆแบบนี้ค่ะ มาดูกันค่ะวันนี้แต่งอะไรกันบ้าง หล่อแบบไหนแต่งหล่อพร้อมใช้งานขนเงินล้านได้เลยนะคะ อันนี้ชื่อน้องหล่อเงินล้าน อะไรนะ <laughs> หล่อเงินล้านแล้วกัน โอเคค่ะ มาเริ่มดูกันเลยว่าคันนี้อ้อแต่งอะไรกันบ้าง เริ่มที่กันชนตัวยอดฮิตของเรานะคะ กันชนหน้า เค ที ซี ค่ะ ตัวนี้ใส่หล่อลงตัวเข้ากับหน้าน้องไททันของเราเลย ตัวนี้ในชุดกันชนของเราก็จะมีไฟ daylight แล้วก็ไฟตัดหมอกในชุดกันชนเลยค่ะ ด้านบนมีโลโก้ไททันสปอร์ตแบบนี้ค่ะ ด้านข้างค่ะมาดู อ๋อ ตัวนี้จะมีข้อไฟด้วย เพิ่มเก็บรายละเอียดให้นะคะ ข้อไฟหน้า ข้อไฟท้าย มีโลโก้ไททันสปอร์ตเล็กๆแบบนี้นะคะ ด้านข้างก็จะมีโป่งล้อซุ้มล้อที่เป็นของแท้จาก mitsubishi เลยค่ะ นี่ตามมาด้วยแม็กลายหล่อลายยอดฮิตของเรา ตัวนี้เป็นแม็กลายดอกไม้ค่ะ พร้อมกับยาง ตัวนี้เป็นยาง เอ ที เป็นยางคอสวินหลินหลงค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น เอ ที สอง ดอกยางก็จะสวยแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบหก ค่ะ ซีรีส์ยางจะเป็น สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ คันนี้ทรงเดิมไม่ได้ยกก็ดูหล่อลงตัวแบบนี้เลยนะคะ มาดูที่ด้านข้างกันบ้าง ตัวนี้ลายสติกเกอร์ค่ะ ลายนี้ก็หล่ออีกลายหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็ดูลงตัว ก็หล่อๆเลอะๆ <laughs> สไตล์ไททันของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายยอดฮิตเหมือนกัน ไททันของเรามีสติกเกอร์ให้เลือกทั้งหมด ยี่สิบห้า ลาย แล้วแต่ลูกค้าชอบเป็นลายไหนนะคะ ด้านข้างก็จะมีตัวบันไดข้างค่ะ ตัวนี้บันไดข้างแบบตะแกรงนะคะ ก็ทำให้ขึ้นลงง่าย เหยียบง่าย แล้วก็เวลาล้างรถก็เซ็ตรถสะดวกด้วย ตามมาด้วยค่ะ เบ้ามือจับค่ะ กันสาดค่ะ แล้วก็ฟิล์มเซรามิกตัวนี้ติดเปอร์เซ็นต์ความเข้มที่ หกสิบแปดสิบ เปิดให้ดูความเข้มฟิล์มนิดนึงแล้วกันค่ะ ข้างนอกมืดตื้อๆแต่มองจากด้านในออกไป ก็ยังจะเห็นทัศนวิสัยที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็สะท้อนความร้อนได้ดีค่ะ ตัวนี้เป็นฟิล์มนำเข้าจากอเมริกา รับประกันให้ สิบ ปีเลยค่ะ คัดสรรอย่างดีนะคะ ซื้อกับอ้อไม่ต้องกังวลเลยได้ของดีทุกอย่างแน่นอน ตามมาด้วยค่ะ ตัวนี้คอกเสมอเก่งไซส์จัมโบ้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นคอกแบบสี่ชั้นนะคะ เป็นไซส์จัมโบ้ เน้นความคงทนแข็งแรงนะคะ ดูมืออ้อใหญ่แล้วเนี่ย คอกตัวนี้ก็จะใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นเหล็กที่ใช้ให้ใช้งานได้จริง ตัวนี้เป็นคอกเลสนะคะ ไม่ได้เป็นคอกเหล็ก ก็แล้วแต่การใช้งานว่าจะมีทั้งคอกเหล็กคอกเหล็กให้ลูกค้าเลือกค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ตัวนี้ก็จะมีตัวครอบไฟท้าย แล้วก็ตัวกันชนท้ายค่ะ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายออฟโรด พร้อมกับห่วงโอเมก้าลากจูงสีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีตัวอ่าตัวบอลลากจูงแบบนี้ค่ะสำหรับลูกค้าไปใช้ลากเทรลเลอร์ลากอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้งานได้จริง มีกล้องมองถอยหลังมาให้ด้วย เพราะว่าตัวนี้ใส่จอแล้วก็มีกล้องด้วยอ่ามาดูรอบๆคันกันบ้าง ตัวนี้ของเขาจะ ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในนิดนึงแล้วกัน ด้านในนะคะ ตัวนี้ใส่เป็นชุดจอ ตัวนี้เป็นจอโซนี่ แล้วก็ใส่กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถมาให้ค่ะ ตัวจอก็ใส่เป็นกล้องถอยหลังให้ด้วยค่ะ แล้วก็ตัวนี้กุญแจ เป็นกุญแจแบบพับได้นะคะเอาเรียกกุญแจไฮโซนะ เดิมเนี่ยจะเป็นกุญแจเหล็กธรรมดา ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากได้กุญแจก็สามารถสั่งทำเพิ่มเติมได้ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กดนี้ค่ะ เอาเลยกุญแจไฮโซ ก็ใช้งานง่ายขึ้นค่ะ พกพาสะดวก อ่า มาดูโดยรวมรอบๆคันกันค่ะ หล่อไหม ตัวนี้ค่ะลูกค้าท่านไหนที่สนใจแต่งหล่อสไตล์ไหน ถ้าชอบแนวนี้สไตล์นี้หรืออาจจะเป็นกันชนหน้าทำสี หรืออาจจะเป็นกันชนหน้า Hummer นะคะ เดี๋ยวตัวใหม่ก็จะมีกันชนหน้า Outlander ค่ะ เดี๋ยวรอดูจะมีท่านไหนแต่งเลย เดี๋ยวออจะแต่งมารีวิวให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้กับคลิปนี้ไปด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้อมิตซูตัวกลมด้วยนะคะ เดี๋ยวอ้อจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิป ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจแตะที่ลิงก์ อ่า มันก็จะเด้งที่ไลน์ทักมาคุยกันได้นะคะ หรือโทรหาอ้อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ค่ะ สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ ห้า ห้า นะคะ ก็โทรมาคุยกันอยากได้แบบไหนเดี๋ยวอ้อจัดให้ค่ะ แล้วก็บริการส่งฟรีถึงที่เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ